สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะวันนี้ค่ะยูก็จะมาแนะนำวิธีการลวกหอยแมลงภู่ไม่ให้มีกลิ่นคาวนั่นเองนะคะ ไม่ให้มันเหม็นคาวนะคะสำหรับคนที่ชอบทาน หอยแมลงภู่นะคะ ต้องฟังทางนี้นะคะ เราเนี่ยนะคะก็อาจจะต้อง เมื่อเราต้มน้ำใช่ไหมคะต้มน้ำเสร็จแล้วเราก็ทุบตะไคร้ลงไปนะคะ ต้มน้ำตะไคร้แล้วก็นำไปลวกหอยเท่านั้นแหละค่ะกลิ่นคาวก็จะหายไปทันทีนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะทำยังไงให้หอยมันคายดินออกมานะคะ เพื่อว่าเวลากินแล้วมันก็จะได้ไม่ต้องกินดินเนาะทำให้เสียรสชาติเสียอารมณ์ใช่ไหมเริ่มขั้นตอนที่1เลยนะคะ เริ่มจากที่เราเนี่ยนะคะต้องล้างดินที่สกปรกออกจากตัวหอยให้หมดเลยนะคะ อาจจะใช้วิธีในการแช่น้ำสะอาดหลาย ๆ รอบนะคะ หรือว่าถ้าเกิดมันสกปรกมากๆ ก็ให้ใช้แปรงขัดที่เปลือกหอยด้วยได้ยิ่งดีนะคะ2นะคะใช้น้ำเกลือนะคะ ใช้น้ำเกลือก็คือการแช่หอยแมลงภู่ไว้ในน้ำเกลือสักพักหนึ่งนะคะ อาจจะใส่พริกขี้หนูที่เราทุบๆบุบๆลงไปนะคะ ใส่ลงไปในน้ำด้วยนะคะ จะช่วยให้หอยเนี่ยนะคะระคายเคืองนะคะ แล้วก็คายดินหรือสิ่งสกปรกออกมาง่ายนะคะ โดยที่เราเนี่ยนะคะไม่ต้องเปลืองแรงเลยค่ะ แค่นี้เองค่ะเคล็ดลับง่ายๆที่นำมาฝากในวันนี้นะคะสำหรับคนที่ชอบทานหอยแมลงภู่นั่นเองค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่เพื่อนๆทุกคนจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับดีๆในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ